สำหรับคนขายของออนไลน์นะคะ ที่ต้องการเชื่อมต่อ FlowAccount เข้ากับ Lazada เพื่อออกใบเสร็จให้ลูกค้า สามารถทำตามขั้นตอนในคลิปได้เลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ขายของผ่าน Lazada เมื่อขายของได้แล้วเนี่ยก็จะต้องมีการออกใบเสร็จให้กับลูกค้า แต่ปัญหาคือเมื่อมียอดสั่งซื้อในจำนวนมากๆแล้ว ก็จะต้องมานั่งคีย์ Order ทีละรายการเพื่อออกใบเสร็จให้กับลูกค้า ก็จะต้องยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานานมากเลยใช่ไหมล่ะคะ จะดีกว่าไหมล่ะคะ ถ้าเราสามารถเชื่อมต่อ FlowAccount เข้ากับ Lazada เพื่อลดขั้นตอนในการออกเอกสารให้กับลูกค้า แถมยังมีรายงานสรุปให้ดูอีกว่าเรามีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ และยังสามารถบันทึกค่าใช้จ่าย เพื่อดูกำไรของธุรกิจได้อีกด้วยนะคะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Lazada นะคะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆตามนี้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรม FlowAccount แล้วนะคะ เราก็กดไปที่เมนู Application ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม 9 ช่องข้างล่างตรงนี้ จากนั้นนะคะก็กดที่ My Platform ค่ะ ซึ่งจะเป็นเมนูที่รวมการเชื่อมต่อต่างๆในระบบตรงนี้นะคะ ระบบก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาค่ะ เราก็กดไปที่เมนู Lazada ได้เลยค่ะ ก็จะมีข้อมูลการเชื่อมต่อขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่หน้าการเชื่อมต่อ แล้วก็กดคำว่าเชื่อมต่อตรงปุ่มสีน้ำเงินได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะ pop up หน้าต่างขึ้นมาให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องระบบความปลอดภัยของ Lazada นั่นเองค่ะ ระบบจะพาเข้ามาที่หน้า Lazada Open Platform ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีร้านค้าที่เปิดใน Lazada อยู่แล้ว ก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านของร้านค้าได้เลยค่ะ จากนั้นก็กด Submit เลยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะพากลับมาที่หน้าการเชื่อมต่อใน FlowAccount สถานะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเชื่อมต่อแล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้รายการสินค้าที่ลูกค้าสั่งนะคะ เด้งเข้ามาที่ระบบของ FlowAccount ก็เข้าไปที่หน้า Lazada Seller Center ค่ะ ที่เป็นระบบหลังบ้านของร้านค้า Lazada เรานั่นเองค่ะ เข้าไปที่เมนูช่วยเหลือที่แถบซ้ายมือนะคะ และกดที่การเชื่อมต่อกับแอปภายนอกค่ะ เมื่อสังเกตเห็น app name แล้วก็จะเห็นนะคะว่า Lazada เนี่ยมีการเชื่อมต่อกับ FlowAccount แล้ว ทีนี้พอมีคำสั่งจากลูกค้ามา ก็เข้าไปดูที่เมนูคำสั่งซื้อและรีวิวได้เลยค่ะ จากนั้นกดที่คำสั่งซื้อนะคะ ให้กดเปลี่ยนสถานะเป็นพร้อมจัดส่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 5-10 นาที ระบบจะถูกดึงไปเปิดบิลที่ FlowAccount ในเมนูขายเงินสดค่ะ กลับมาที่ FlowAccount นะคะ เพื่อตรวจสอบคำสั่งซื้อเมื่อกี้ว่ามีการเปิดบิลแล้วหรือยัง นี่ค่ะก็จะเจอกับเอกสารที่ถูกดึงมาในเมนูขายเงินสดนี้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ ชื่อที่อยู่สินค้าและยอด Order หลังจากนั้นก็สั่งพิมพ์ใบเสร็จพร้อมกดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราจด VAT แล้วนะคะ เมนูขายเงินสดเนี่ยเราก็สามารถออกเอกสารได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยค่ะ แบบแรกนั่นก็คือใบกำกับภาษีอย่างย่อที่ออกได้ทั้งสลิปกระดาษความร้อนและแบบ A4 นั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็จะต้องมาออกที่เมนูใบกำกับภาษีค่ะ โดยจะต้องยกเลิกใบขายเงินสดที่เชื่อมกับใน Lazada ก่อนนะคะ ถึงจะออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบได้ค่ะ โดยเงื่อนไขอื่นๆสำหรับคนที่อยากเชื่อมต่อกับ Lazada นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยคนที่สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ยกเลิกได้ จะต้องเป็นในตำแหน่งเจ้าของกิจการในระบบ FlowAccount เท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะแพ็กเกจที่สามารถใช้งานการเชื่อมต่อกับ Lazada ได้ นั่นก็คือแพ็กเกจสุดคุ้มในราคาปีละ 5,490 บาทค่ะ และสุดท้ายนะคะ รหัสผ่านที่ใช้ใน FlowAccount จะต้องมีการเปลี่ยนทุกๆ 90 วันค่ะ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยจาก Lazada โดยรหัสผ่านนะคะจะต้องไม่ซ้ำกับ 4 ครั้งล่าสุดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อ FlowAccount เข้ากับ Lazada นะคะ เพื่อช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยขายของได้อย่างสะดวก เปิดเอกสารได้อย่างรวดเร็ว และรับรู้รายได้แบบเรียลไทม์ค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ และคลิปหน้าจะมาสอนใช้งานฟังก์ชันไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ